เอียงอ่ะไม่ได้เดินแบบลูกระนาดตรงๆมันเป็นเอียงด้วยนะครับเราก็จะบิดไปบิดมา แต่สิ่งที่เราปกติก็จะทำน่ะคือพอรถเอียงปุ๊บ เราจะเลี้ยวพวงมาลัย แต่จริงๆเลี้ยวพวงมาลัยอ่ะมันไม่ได้แก้เรื่องเนินไม่ได้รถเอียงซ้ายเอียงขวาพวงมาลัยมันไม่ได้ช่วยนะครับพวงมาลัยมันเราเลี้ยวพวงมาลัยเนี่ยมันได้เรื่อง เปลี่ยนทิศทางอย่างเดียวเราเคยชินเราก็จับพวงมาลัยตรงๆธรรมดาได้เลย ตัวคอนโซลเอียงก็ปล่อยอย่างนี้นะครับให้คอนโซลเอียงเราจับดึงอย่างนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้จะคล้ายๆกันแต่นี่เป็นสลับซ้ายขวานะครับซ้ายขวาไม่เท่ากันแล้วก็พื้นผิวของตัวพื้นเนี่ยไม่เหมือนกันด้วยนะครับ มันอาจทำให้ลื่นหรือว่าไปไม่ได้เนี่ย เราก็ต้องถอยหลังเริ่มใหม่ นะครับแต่เวลาวิ่งจริงเนี่ยพยายามแตะคันเร่งให้มันเคลื่อนที่แบบต่อเนื่องไปเลยนะครับถ้ามันติด หรือมันชะลอช้าเนี่ยเราก็เติมคันเร่งได้
เร่งไปหน่อย
ใช่ครับ ก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมพอตรงๆคอนโซลอย่างนี้นะครับไม่เลี้ยวไม่เอียงไม่เลี้ยวอะไรถ้าได้ลายแล้วนะครับจะกลับตรงๆอย่างนี้ได้เลย เพราะบางทีลูกค้าเห็นเนี่ยทางดูแล้วไม่น่าไป ใช่ไหมมันก็ให้รู้ว่ามันสามารถไปได้นะแต่ช่วงล่างก็จะยกซ้ายยกขวาหรือว่าลอยตัวของมันเองนะครับ นี่ก็เป็น station ที่สูง 15 เมตรนะครับหรือเท่ากับตึก 6 ชั้น ความชันเนี่ยในการลาดขึ้นเนี่ย 40 องศานะครับ ก็สามารถไต่ขึ้นได้ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยก็ รอบเดินเบาเกียร์ 1ปล่อยคันเร่งได้เลยรถขึ้นได้เองแน่ๆ นะครับแต่เกียร์ออโต้เนี่ยมันเป็น torque converter เนี่ยรอบเดินเบามันกำลังมันน้อยนะครับมันมีกำลังก็มีแต่น้อย
ค่ะ
เราก็ต้องให้มันทำงานนิดนึง เราจะใช้เร่งประมาณ 1,400 รอบนะครับแค่ 1,400 รอบ
ต้องเหยียบคันเร่งนิดนึง
ตลอดเวลาครับที่ 1,400 รอบตลอดเลยนะครับ
อ๋อ เออไม่ให้ลองนะมันยากต้องรักษารอบ
ต้องนิ่งแล้วต้องนิ่งถ้าเยอะล้อฟรีก็มีสิทธิ์ไม่ขึ้นได้เหมือนกัน หรือถ้าแต่คันเร่งน้อยก็ ถอยหลังได้เหมือนกันหรือว่าไม่ขึ้นครับมันจะช้าอย่างเงี้ยนะ คือดูว่ารอบเครื่องต่ำๆเนี่ยมันก็มีกำลังพอที่จะขึ้นเนินชันอย่างนี้นะครับ
คือนิ่งเลยเนาะจอดอยู่แล้วก็เอาขึ้นธรรมดาเลยเนาะ
อันนี้จะพยายามสื่อสารว่ารอบเครื่องต่ำๆเนี่ยในรถเครื่องยนต์ของเราเนี่ยมันก็มีกำลังเพียงพอแล้ว
อืม
เนี่ยไม่จำเป็นต้อง เร่งถ้าใครเห็นมาสมมติต้องเร่งโอ้ยต้องช้าขึ้นมาไม่จำเป็นนะครับ
อืดอ่า อ่า
เราดูในหนัง ลูกค้าชอบคิดว่าในหนังต้องเป็นอย่างนั้นแต่ความเป็นจริงไม่ใช่
อ่า เอา
เอาแค่นี้ก็พอนะครับ แล้วก็ตอนลงก็จะบอกลูกค้าว่าเราจะใช้ engine brake อย่างเดียวไม่มีคันเร่งแน่ๆไม่มีเหยียบเบรกด้วยนะ
นี่คือปล่อยคันเร่งเนาะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยครับ
โอ้
แล้วก็สิ่งที่เราจะคุยลูกค้าอย่างนึงคือเรื่องลุยน้ำนะครับ
ค่ะ
รถเราเนี่ยสเปคเนี่ยลุยน้ำได้ประมาณ80 เซนนะครับ80 เซนนะครับ แต่ในนั้นเนี่ยมันจะมาแค่50นะครับ
ค่ะ
50ถ้าดูแค่มันแตะตัว body เนี่ยมันก็เพียงพอแล้ว
รู้สึก
อันนี้ก็มีพื้นข้างล่างเป็นหินก้อนเล็กก้อนใหญ่นะครับแล้วก็จับพวงมาลัยแค่ประคองนะครับไม่ต้องจับแน่น ถ้ามันสะบัดไปสะบัดมาก็ปล่อยมันนะครับ ถ้าอยู่ในลายของปลอดภัยก็พอแล้วนะ แต่ต้องอธิบายลูกค้าว่ามันลุยได้นะน้ำ แต่น้ำเข้าไหมต้องเข้าแน่ๆมันแค่มาด่าเราเอ้ย
อืม
คุณบอกสเปคลุยได้สเปคลุยได้คือเครื่องไม่ดับ
อืม
แต่ที่อื่นมันก็มีน้ำเข้าแน่ๆนะครับ ต้องแยกประเด็นให้ลูกค้าเข้าใจ
ถ้า safety คือ50ไม่เข้าเนาะ50
ก็คือแค่แตะ body รถเนี่ยมันแค่ชายประตูได้โอเค
เพราะ ท้องรถอะเนาะความสูง
ใช่ครับตามความสูงนั่นแหละนะครับ อันนี้เป็นแบบเหมือนหินข้ามบันไดนะครับพยายามให้ลูกค้ารู้ว่า เราขับเนี่ยให้แค่ล้อเกาะพอมันเกาะแล้วค่อยๆไต่ อาจจะไม่ตะกุยแรงๆให้ตะกุยแรงเนี่ยมันเหมือน ไปปั่นเนี่ยมันไงก็ขึ้นไม่ได้นะครับให้มันเกาะถ้ามันติดหรือมันชะลอช้าเนี่ยก็ค่อยเร่งค่อยเร่งไปนะครับ เราจะไม่เร่งตั้งแต่แรกนะครับ แต่ทางนี้ติดแล้วก็เติมติดแล้วก็เติมติดก็เติมคันเร่งนะครับเติมคันเร่งแต่เติมทีนิดเติมแค่รถเคลื่อนที่พอ อย่างเงี้ยเราก็มีน้ำปัดกระโดดโต้อย่างเงี้ยพยายามคุยลูกค้าหน้าปัดบอกว่าโดนฝนนะเราฝนทำงานอัตโนมัติอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คุยได้ ทางนี้ก็เหมือนกันการไม่เหยียบคันเร่งไม่เหยียบเบรกเหมือนกันนะครับ
นี่เราก็ปล่อยเลยใช่ไหมคะ
ปล่อยเลยครับ ทางแคบแล้วก็โค้งไปโค้งมานะไปดูว่ารถมันก็ สามารถผ่านอุปสรรคแบบนี้ได้นะทางแคบๆอาจจะมีเอียงสายเอียงนิดๆหน่อยๆนะครับไปได้เลย บางทีมันดูแคบมันจะดูแบบมันติดช่วงล่างไหมหรือว่าท้ายจะติดรถหรือเปล่านะครับบางทีมันระยะมัน ก็คล่องตัวอยู่นะครับ อันนี้ที่7เนี่ยเป็นเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ ตามสเปคอันนี้มันเป็นเอียง 40 องศา แต่รถเราเนี่ยมันเอียงได้ถึง 49 นะครับสเปค 49 นะครับการขับเนี่ยมันจะมองมันเอียงด้วยแล้วโค้งมันโค้งนิดนะครับเรามองจากมุมข้างเอานะครับ
อ๋อรักษาระยะจากกระจกข้าง
ใช่ดูว่าล้อเราอยู่ในลายของ
อ๋อ
พื้นหรือเปล่าครับ
อ๋อเพราะข้างหน้ามันจะดูไม่ออกนะคะ
ถ้ามันจริงอ่ะมันอาจจะต้องให้คนไปมองไปบอกทางก็ได้นะครับไม่ซีเรียสหรอกพวกนี้มันเป็น
อ่า
จำลองพื้นที่จริงอ่ะแต่พื้นที่ทดสอบเนี่ยมันตำแหน่งมันไม่ได้เปลี่ยน
อ่า อ่า
เราขับเราก็จะบอกดูจากนี้ก็ได้
เวลาที่เขาไปจริงก็จะมีคนไปบอก
อาจจะมีคนบอกใช่ครับ วิธีการมองก็เอียงซ้ายเป็นการมองจากด้านซ้าย ให้ดูครับรถมันเอียงอย่างเงี้ยลูกค้าบางคนก็ ไม่มั่นใจที่ขับขึ้นมาแล้วนะครับ
อ่า
นี่เขาจอดใช่ไหมเขาจอดสามารถจอดได้นะไม่ใช่ว่าจอดไม่ได้มันก็ยังทรงตัวอยู่ปกตินะครับไม่ได้เป็นว่าต้องเคลื่อนที่ตลอดเวลาแต่ถ้าเป็นรถโฟร์วีเนี่ยเราสามารถเลี้ยวโค้งได้นะครับแต่ถ้ารถขับสองเนี่ยขึ้นมาเอียงเงี้ย
อื ม
มันก็ล้อหน้าไม่ทำงานมันก็จะไหลลงอย่างเดียวนะครับ
อืม